สวัสดีครับ เราจะมาดูวิธีการผสมสีนะครับ เข้าสูตรสีนะครับ
In the moonlight, with the bar
แล้วก็พิมพ์ฉลากนะครับ เพื่อทำเป็นประวัติลูกค้านะครับ
by the blink in your stare.
เมื่อเข้าสูตรเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็
And if I say too
เอาถังสีขึ้นหยอดที่เครื่องได้เลยนะครับ
but I'm more in love
จากนั้นเราก็
you're giving me
ทำการฉีดแม่สีนะครับ
So distant, it's getting hard to see your face. You don't listen to a single thing I say. So indifferent, but it feels like that
เมื่อหยอดเสร็จนะครับ
I think you're
ทำการปิดฝาก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำเข้าเครื่องเขย่านะครับผม จากนั้นเราก็นำเข้าเครื่องเขย่าสีนะครับผม ตัวนี้เราจะเขย่าอยู่ที่สามนาทีนะครับ ต่อถัง จากนั้นเราทำการแต้มสีนะครับที่ฝาถังนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย